เออเออ
โอ้เฟลินจับแก้มน้อง
จับจับจับ หอมหอมหอมเนี่ยหอมตรงนี้เนี่ยหอมอ่ะหอมแก้ม
จับขาน้อง หอมน้องถึงไหมลูก
โอ้ยหอมไม่ถึง
ไม่ถึง
น้องเหม็นน้องเหม็น
หอมถึงไหม
แต่งตัวเหมือนกันนะน่ารักเอ
น้อง Fayerin 1 ปี 9 เดือนค่ะ
อจำน้องจับน้อง
เจอน้องแฝดเล่นใหญ่เลย
น้องน้องจับ
เอาน้อง
น้องก็ตัวใหญ่กว่าหนูเนี่ยดูช่วงตัวเนี่ย
โอ้จับน้อง แล้วจุ๊บน้องแล้วจุ๊บน้อง จุ๊บน้องถึงไหมลูก
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
เรียกน้องยัง
โอ้โอ้โอ้น้องน้องน้องจะร้องแล้วน้องจะร้องแล้วโอ้โอ้น้องลูกโอ้โอ้
โอ้น้องไปไหมโอ้
โอ้
เฮ้อ
โอ้
น้องร้องไหมอะคะ
ลมมันไม่กระดิกอ่ะ มันไม่มีลมน้องเออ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 
จะเดินเปล่า
หยุดนานไม่ได้อะปาไป
เออหยุดนานอันนี้หนีหนีน้องเขาหยุดนานแล้วลมมันไม่มีลมไม่กระดิกเลยวันนี้
อ๋อต้องเข็นต้องเข็น Fayerin ชอบน้อง
เดี๋ยววันหลังไปหาน้องใหม่นะคะ